สร้างเมฆมนุษย์เนี่ย
ไปก่อนเด้อ มาหลังแต่ไปก่อนนะคะ เออ <laughs> สวัสดีค่ะ มาดามมงโพนะคะ วันนี้ก็ไปเกาะผาแดงนางไอนะคะ เกาะแม่ไม้ค่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่สกลนครนะคะ หนองหานสกลนคร ทีมงานวันนี้นะคะ มีไปทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ พระสงฆ์หนึ่งรูปนะคะอ่ามีผู้ชายหนึ่งคนคือไอ้โป้ย <laughs> ไปไหนก็มีผู้ชายหนึ่งคน นอกนั้นผู้หญิงเบิดนี่ทีมงานนะคะ วันนี้มาดามมงโพก็เป็นคนขับรถเหมือนเดิมนะคะ พาทีมงานไปเที่ยวนะคะ วันนี้ค่ารถฟรีค่ะ ใส่ซูซี่ก่อน
อืมใส่มันดีมันถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยอย่ามองข้าม
แม่แม่
เรื่องเล็กน้อยเกิด ไม่เกิดไม่เป็นไรถ้าเกิดแล้วมันไม่ดี
พระอาจารย์บอกอยู่
ไป เอาขึ้นก้อนขึ้นก้อนกัน
อ่ะ
เข้ามาสามคนครับเอ้ย
เอาอยู่นี่บ่มีเลยเหรอบ่เป็นยังนะเขาใส่ใจเอาอะ
เออขนาด
มาดูในเด้อสัน
เอาไปขึ้นบ้านสัตว์ดูให้โซ่หาลาบเทมา
เอองวดหน้าจะไปไหมนะ
มันบ่ทันเจ็ดกิโลค่ะหนึ่งไร
บายบายเด้อคนข้างหลังคุณน่ะ มาก่อนไปหน้า มองปุ๊บทีมงาน มีผู้ชายหนึ่งคนอ่าพระอาจารย์อยู่หัวเรือนะคะ
เย็นดีแล้วล่ะบัดนี้
โอ้ลมเย็นขนาดเลยค่ะพระอาจารย์ม่วนดีเลยเนาะเฮ้ยม่วนเด้นี่นี่นี่อืม
เออจะพากันขับรถอะไร
เออเด้อเด้อเด้อม่วนปุ๊บ
ไปขับรถไปงานนี้ไป
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่มาอยู่สกลนครก็จริงนะคะ แต่ไม่เคยมาที่เครือ
เออก็คือมันมืดแล้ว
โอ้ นอนมาเนาะ เออ อืม จะขอน้ำเนาะ ยายเต้ยายเต้ โชว์มือหน่อย มัวแต่ยายแต่ <laughs> ค่ะมัวแต่เจ้าหะละ
นี่ก็ค่อยหันหลังใส่เรา
เออ นี่มีผู้ชายหนึ่งคนเห็นไหม
โอ้ขอโทษ
มีผู้ชายหนึ่งคนติดเรือมาด้วย นี่นอกนั้นทีมงานมีแต่ผู้หญิง
โอ้ยขอย่านน้ำพี่น้องเจ้าอยากให้เป็นน้อยหน้าขอย่านน้ำ
โอ้ยญาติให้หยังนะ
เห็น
ซูซีบก็มี น้องหานสกลนครนะคะ มวนมา มวนมา พี่ชายถ่ายอย่างเดียวเลย อะไรคะขอบคุณค่ะ บอขี้เหนียวขนาดเพชรก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้งเด้อ <laughs> ลูกอม <laughs> มวนมวนมวน งวดหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวใหม่ จ้า เป็นแต่น้ำเลิกอีหลี ค่ะ โอ้ย น้ำ พักขนาดเลยมานะมาขึ้นน้ำขึ้นน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูสิคลื่นสุดสวยมากเลย ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยไอ้ตุ้ย ดูคลื่นน้ำสวยมาก ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่สองคนนี่ <laughs> โน่นนะคะโรงพยาบาลไปพูดเลย เฮ้ยเขาหาปลากับ อ่าใกล้จะถึงแล้วแน่ๆเลย เกาะนะคะ เพราะว่าผักตกผักด้วยนะ เกาะเป็นเกาะเป็นเกาะเยอะมากเลยนะ หนองหานสกลนคร คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ